สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าท่านอยู่ประเทศอะไรก็ตามขอสวัสดีทุกคนค่ะ You are welcome. โอเค บัดนี้เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดคศอะไร พศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบห้า มกรานี้คือราศีธนูนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ไม่ต้องไปกังวลซีเรียสกับเรื่องเวลาเกิดนะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่เอา เวลาที่ท่านเกิดมาทำนายนะคะ แม่หมอเอา ช่วงระหว่างท่านที่เกิดคือวันที่ สิบหก ธันวาไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกรานี้นะคะ ขอให้ท่านเข้าใจเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ และราศีธนูนี้ก็คือราศีธนูไม่ใช่ ลัคนาราศีธนูนะคะ ดูกับแม่หมอจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยสภาพทั่วๆไปเลย ตัวของท่านนี้ดวงของท่านนี้ โดดเด่นในด้านการดูดีมีเสน่หานะคะ ดูท่านมี มี มีความภูมิฐาน ในสรีระร่างกายดูเหมือนคนดี คนมี ทรัพย์สินเงินทองมากมายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีดูแล้วมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญท่านก็ยังเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งในการบริหารจัดสรรด้านหน้าที่การงานการเงินและจัดสรรสรรหา ในแทบจะทุกๆเรื่องท่านเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวนะคะ อันนี้ดวงของท่านมันจะโดดเด่นในรูปแบบนี้ภายในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องในเดือน นะคะ เรามาดูด้านการงานก่อน การงานในเดือนพฤศจิกาท่านที่เกิดราศี ธนูนี้ด้านการงานยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ต้องลงมือวางแผนที่จะหมายความว่ายังไม่ต้องลงมือกระทำการอันใดตามที่วางแผนเอาไว้นะคะ เพราะว่า เมื่อเราลงมือทำแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ ดังนั้นแม่หมออยากจะแนะท่านว่าให้วาดโครงการเขียนโครงการไว้ก่อน เพราะว่าการที่ลงมือก็ลงมือได้เหมือนกัน แต่ว่าขอให้ท่านทำแบบ เริ่มต้นเพียงลงทุนเพียงเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าอย่าได้ไปคิดการไกลใหญ่โตว่าเราจะต้องได้เป็นกอบเป็นกำมากมาย เหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าท่านเก่งท่านบริหาร ท่านคาดการใดลงมือทำอะไรแล้วมันจะเห็นผลเห็นชัดเจนในสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้ แต่พอมาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มันมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ คาดการไว้ว่าจะให้ได้สูงถึงแค่นี้ ปรากฏว่ามันไม่ถึงอ่ะมันมันมันก็จะอยู่ต่ำแค่นี้นะคะ ไม่ว่าท่านทำงานธุรกิจองค์กรอันใดหรือ ท่านทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะ ในการที่ท่านจะทำธุรกิจด้านการงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ท่านนี้พยายามคิดทบทวน คิดไตร่ตรอง บวกลบคูณหาร ผลได้ผลเสียกำไรกำไรให้รอบคอบดีก่อนนะคะ คือท่านต้องสังเกตดูสถานการณ์ช่วงเดือนพฤศจิกาก่อนว่า หากเราจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มันจะโอเค มันจะไปรอดไหมให้คิดอย่างนี้นะคะ ดังนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าขอให้คิด ห้าสิบห้าสิบ ในการที่จะว่าได้กำไรและขาดทุนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ไม่ค่อยดวงไม่ค่อยเอื้อในด้านการงานของของท่านสักเท่าไหร่นะคะ หรือหากท่านที่ทำงานในองค์กรเป็นพวก รับราชการอะไรนี้ หากท่านต้องการขั้นตำแหน่งในช่วงเดือนธันวานี้ก็ยังอยู่นิ่งๆอยู่นะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ก็ยังอยู่แค่นั้นไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งการเงินนะคะ ทีนี้ว่าการงานมันยังไม่ได้ดั่งใจยังไม่แจ่มใสแต่ท่านโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ ท่าน จะมีโชคลาภในด้านแห่งการเงินการทองนะคะ มันจะมีเงินทองสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ บางทีเงินมันไม่ได้มาจากจุดการงานอยู่แค่จุดเดียว แต่เงินทองน่ะมันสะพัดมาจากช่องทางอื่นช่องทางนั้นช่องทางนี้ ทำให้ตัวท่านนี้ยังได้โชคดีด้านการเงิน การเงินไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะคะ ท่านยังโอเคในด้านการเงินดีอยู่ ถึงแม้ว่าการงานมัน มันไม่โอเคได้ดั่งใจที่ตั้งใจจะให้เป็น แต่มันการงานมันก็ยังโอเคอยู่นะคะ ทีนี้มาดูในด้านแห่งความรักนะคะ ดูความรักทั่วๆไปแล้วเนี่ย ก็ยังถืออยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะ ท่านที่เกิดในราศีธนูนี้ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดี ทีนี้ แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองอย่างนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักคนที่มีคู่นี้ก็หมายถึงความรักความสุขสัมพันธ์ ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เพราะว่าตัวท่านก็มีเสน่หาต่อคู่รักของท่านนะคะ ไม่ว่าท่านเป็นผู้หญิง ไม่ว่าท่านเป็นผู้ชาย ต่างก็กุมหัวใจกันได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ท่านผู้หญิงก็มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัว สวยสดงดงาม สามารถที่จะกุมหัวใจ คู่รักของท่านได้ ท่านชายก็เหมือนกัน มีความหล่อเหลา มีเสน่หาเนื้อหอม ก็สามารถที่จะ กุมหัวใจ คู่รักของท่านได้เหมือนกัน ก็เป็นว่าสรุปแล้ว คนโสดความรักก็สุขสมหฤทัยดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าจะถามว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คนโสด <coughs> ที่รักกันมาความรักก็โอเคดีแล้วล่ะ สามารถลงเอยแต่งงานกันได้ไหมคำตอบก็คือ ความรักมันก็ดีมันสุกงอมแล้วล่ะ ถ้าหากท่านต้องการที่จะแต่งงานตัดสินใจลงเอยกันก็โอเค ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาอันใดเลยนะคะ ท่านจะคล่องตัวแทบจะทุกเรื่องในการที่จะมาจัดสรรในการครองเรือนต่อไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นั้นก็หมายถึง คนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน แต่มาอยู่รวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตาม นี่คือลักษณะความรักของคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูสถานการณ์แห่งความรักคนที่มีคู่แล้ว <coughs> ความรักความผูกสัมพันธ์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โอเคไปกันได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่างก็มีความเข้าอกเข้าใจ เข้าอกเข้าใจคิดถึงคุณงามความดีซึ่งกันและกัน ต่างก็กุมหัวใจซึ่งกันและกันได้ดีเยี่ยมนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ ความรักนี้สวยสดงดงามหอมหวานดีมากๆเลยนะคะ ทำอะไรก็ถูกตาต้องใจกันไปหมดเลย ไม่ว่าท่านเป็นภรรยาท่านเป็นสามี จะพูดจะจาจะประพฤติปฏิบัติอะไรก็ดูมันโอเคดูดีไปหมด มีการให้เกียรติกันทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจกัน เทิดทูนจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็โอเคก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ มีความสุขก็มีความรักที่ดีก็เป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ทำให้เรานี่มีทั้งความสุขทั้งใจและกายเมื่อมีความสุขใจดีและกายมันก็ดีก็สวยสดงดงามนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูด้านเคราะห์นะคะ <coughs> มาดูเรื่องเคราะห์แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ข้อท่านไม่ค่อยมีหรอกหมายความว่า สุขภาพร่างกายของท่านนี้ก็ยังโอเคสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่ แต่ทีนี้ว่ามันมีเคราะห์ในด้านแห่งความคิดทางด้านอารมณ์ นั่นก็หมายความว่าในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้ อารมณ์ของท่านมันดูมันแปรเปลี่ยนไปนิดหนึ่งมันปวนแปรนะคะ คือบางครั้งท่านก็อารมณ์ดีบางครั้งท่านก็อารมณ์ร้อนบางท่านท่านก็ หัวร้อนบางท่านก็หงุดหงิดแต่บางท่านบางครั้งท่านก็หัวเราะบางท่านก็ ดีอกดีใจอะไรประมาณนี้มันสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้ มาดูแล้วเนี่ยถามว่าเมื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็โอเคแต่ถ้าคาใด บางคนที่เกิดราศีธนูหากแม้นว่าท่านเนี่ยไม่สบายอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย จริงๆแล้วเนี่ยป่วยนั้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากสรีระร่างกายของท่านหรอกแต่มันอาจจะเกิดมาจากทางด้านจิตใจลึกๆเพราะว่าบางครั้งท่านมีเรื่องทุกข์เศร้าหมอง ลึกๆในก้นบึ้งหัวใจท่านยังมีความระทมทุกข์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งหาทางออกไม่ได้ หรือปรึกษาหารือใครก็ไม่ได้ดังนั้นท่านเก็บความทุกข์ไว้แต่เพียงผู้เดียว เมื่อมีความทุกข์ไว้แต่เพียงผู้เดียวท่านก็เลยกลายเป็นอารมณ์หุนหันหงุดหงิดเป็นอารมณ์ เดี๋ยวเหมือนผีเข้าผีออกอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเขาบอกว่า หากท่านจะป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่สมมติว่าท่านที่เกิดราศีธนู กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ดังนั้นวิธี ที่จะรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นให้มันหายขาดให้มันหายดี มันอยู่ที่การมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรงนะคะท่านต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแรงอย่าอ่อนแอ เราต้องสู้สู้สู้นะคะอย่าได้อ่อนแอต้องพยายามเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้อย่าได้เกรงกลัวสิ่งที่ไม่ดีเพราะตัวเราสามารถที่จะเอาชนะศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายทั้งปวงได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่ว่าศัตรูนั้นจะมาจากสิ่งที่มองเห็นหรือมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามจะมีศัตรูที่ลับๆก็ตามท่านสามารถที่จะเอาชนะพวกเขาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะขอเพียงให้ทำจิตใจให้เข้มแข็งแข็งแรงเอาไว้นะคะ ที่มาดูปัญหา ปัญหาก็ไม่มีอะไรนะคะว่าการเงินท่านโอเคดีแล้วล่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้การเงินดีอยู่ปัญหาก็มีแค่เรื่องจิตใจนี่แหละพยายามจะทำให้จิตใจมันอ่อนแอหากคราใดมีปัญหาอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจแล้วขอให้ท่านสู้อดทนยืนหยัดด้วย ความมั่นอกมั่นคงมั่นใจของตัวเองเข้าไว้นะคะแล้วท่านก็จะได้ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอเคสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แม่หมอก็จะตรวจดูราศี ในทุกๆเดือนนะคะ ดังนั้นราศีธนูก็ภายในเดือนพฤศจิกาก็จบไว้แค่นี้ แล้วพอเข้าสู่เดือนธันวาเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ ขอให้ท่านนี้มารับชมรับฟังอีกครั้งนะคะ เพราะแม่หมอจะเอา ดวงชะตาราศีธนูมา พูดอีกครั้งนะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดังนั้นเมื่อจบแล้วขอท่านชาวราศีธนูช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอก็จะเอาเบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้นะคะ แม่หมอไม่ได้ดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมออิงจากไพ่ยิปซีจะดูเป็นคนหมู่มากนะคะ เอาดวงเกณฑ์แห่งความแม่นยำจากคนหมู่มากนะคะ ไม่เป็นดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และหากใครต้องการที่จะดูให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำเป็นส่วนตัวของตัวเองแล้ว ก็มาดูดวงชะตาที่บ้านของแม่หมอนี้นะคะ แม่หมอเปิดดูทุกวันและแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ หรือหากท่านที่อยู่ไกลไม่สามารถมาดูที่บ้านแม่หมอได้ เราก็ดูกันทางออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะดูภาคไหนก็ตามอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน หรืออยู่จังหวัดไกลๆจากที่แม่หมออยู่ เราก็มาตรวจเช็คดูดวงชะตาก็ได้ หรือแม้กระทั่ง ท่านที่อยู่ต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ก็สามารถที่จะดูทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอเชิญชวนให้ท่านถ้ามีปัญหาอะไรอยากรู้เรื่องราวโดยส่วนตัวเองมามาดูนะคะ โทรมาก่อนนะคะ ในไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก ไพ่ยิปซีนี้สามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ทุกๆเรื่องเลยแหละนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้หากท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มีปัญหาอะไร อยากจะรู้เรื่องดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเป็นการงานการเงินความรักหรือ อยากรู้เรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์มาถามแม่หมอได้นะคะ แม่หมอตอบให้ได้ทุกคนเลยนะคะ โอเค ก็ขอให้ท่านที่เกิดราศีธนู ซึ่งเป็นราศีสุดท้ายนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ ขอให้ท่านมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยจากพยันอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงเลยนะคะ เพียง ขอบคุณมากมากค่ะ บ๊ายบาย